It's my sweet beginning.
กับผมอีกแล้วนะครับในกลุ่ม Whiting Black นะครับวันนี้จะมา มีคนเขียนคอมเมนต์ว่าให้รีวิวห้องนะครับมาเลยกันนะครับ อันนี้จะเป็นมุมมองเป็นกุญแจรถ ครับกุญแจรถเนี่ยกุญแจรถเลย ครับอันนี้เป็นห้องครับ
ช่วยลดคราบแบคทีเรียได้ถึง
ส่วนนี้เป็น
มั่นใจในสุขภาพและฟันที่ดี
แม่
เลือก Oral-B Plus Action Pro Health
กดตรงนี้ใช่นั่นแหละตรงนี้แหละแม่ ตัวเราเพนอยู่อันนี้เป็นที่นำไฟฟ้าชอบนำตรงนี้มาก เนี่ยอันนี้ซันดี้ทำอะไรไม่รู้ครับ โนนโนนโนนเห็นไหม โน่นน่ะโน่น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 เดี๋ยวซูมให้ เนี่ยเห็นไหมครับซันดี้ เงียบกิ๊บ ต่อครับอันนี้ก็จะเป็น เหมือนไฟฟ้า3อันนี้เป็นมุมมองของเล่นซันดี้ เยอะมากอันนี้เป็นของผม
อะไรเนี่ย
อันนี้เป็นโทรศัพท์ทางโทรศัพท์ว่า เปิดมาครับปุ๊บเป็น IQ ครับเดี๋ยวเรามารีวิวก่อนให้ตัวนี้ก่อนเลย ตอนนี้ครับซันดี้วาดรูปเล่นๆแล้ว ใช่ไหมครับซันดี้ และนี่ก็คือกระจกครับนี่เขาคงจะเห็นกล้องแล้วครับว่าเป็นกล้องอะไรครับบางคนบอกว่ากล้องเล็กแต่นี่กล้องใหญ่ ไม่ใช่ iPad นะครับ มาเป็น Samsung Galaxy Note 10.1 นะครับโอเค นี่เป็นทีวีนั่นเองครับ นางผมดูเคอร์เลตอยู่ครับช่อง Cartoon Network ครับนี่ อันนี้เป็นมุมของผมนะครับเป็นของเล่น
คือไปว่ายน้ำมาบ้าเปล่า
อันนี้เป็นมุมหนังสือ นี่ เยอะมาก ต่อครับ ตรงนี้ครับเป็นมุมตู้เสื้อผ้าของเซนดี้นะครับ นี่ครับนี่ครับ อันนี้เป็นชั้นรองวางรองเท้าครับนี่ ขออนุญาตนะครับเมื่อกี้กล้องกับตก นี่ครับรองเท้าครับ อันนี้เป็นมุมทำใส่ซอสอะไรก็ได้นะครับใช่ไหมครับดูครับ อันนี้เป็นมุมขึ้นลำบนครับเดี๋ยวรอก่อนครับ พาไปขึ้นครับ ส่วนนี้ถังขยะนี่คือไมโครเวฟอะไร นี่โอเค เปิดไฟแป๊บนึงมืดจัง แม่ดีครับ นี่เป็นโต๊ะครับสวัสดีครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยครับ ตอนนี้ก็คือ ห้องน้ำ ครับห้องน้ำนะครับโอเคต่อเลยครับ นี่ก็เป็นห้องครัวนะครับห้องครัวมืดจัง นี่ครับคือห้องครัว โอเคครับนี่คือห้องครัวดีมากครับ นี่ครับตู้เสื้อผ้าใหม่ เสื้อผ้าใหม่ด้วยนี่ อันเก่า อยู่นู่น แต่ใช้งานได้ดีมาก อันนี้ก็ออกก่อนครับปิด ก็เป็นห้องของ ผมเองผมใช้แท็บเล็ตเวลาตัดต่อ เดี๋ยวพาขึ้นนะบอลเซนดี้มานี่เร็ว ทำเหมือนพี่ออกกาเร็วๆพี่ไปก่อนนะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ไปแล้ว ต่อเลยครับขึ้นมาบนครับ นี่ครับข้างบน เมื่อยจังถึงอะไรเดี๋ยวอันนี้เป็นห้องรับแขกอันนี้เป็นห้องของผม ห้องของแม่นี่ครับเตียงนู้นครับเป็นของผมครับอันนี้แอร์เก่ามากแต่ใช้ก็ดีมากครับ เดี๋ยวมารีวิวไว้นั่งกันต่อเลยครับ เดี๋ยวโปรเจคต่อไป ก็ต่อเลยนะครับ วันนี้ขอดูวิวเช็ควิวก่อน จากโทรศัพท์ของ พ่อของผม ของพ่อเขา แต่แป๊บหนึ่ง กำลังหาที่ตั้งแฮะ โอเค เป็น iQS3 ครับ ถ่ายไฟฟรีได้ เปิดฝั่งนี่เดี๋ยวก่อนยังดู อย่าเพิ่งดู อย่าเพิ่งดู เดี๋ยวเอามาดิ ได้ครับอันนี้ไม่ต้องห่วงครับคืออะไร โอเคครับกดตรงนี้ครับปึ๊บ ดู YouTube ครับนี่ครับ YouTube ครับ YouTube ครับ กดมานะครับ อ๋อ ให้อัปเดตเหรอเดี๋ยวขอเปิด Wi-Fi แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมานะ นี่ครับเปิด Wi-Fi อยู่ครับ จิ๊บ อัปเดตเหรออ๋อจริงด้วยครับผมอัปเดตแล้ว บริการ YouTube เปิดใช้งาน น่า ก็ได้แล้วครับ เดี๋ยวต่ออีกครับ YouTube ครับ อัปเดตบริการ YouTube จะไม่ทำงานจนกว่าคนอัปเดต Game Store อัปเดตอ๋ออัปเดต Game Store อัปเดตจะมีเปิดกับอัปเดตครับเปิดครับ ยอมรับนะครับปึ๊บเดี๋ยว ยอมรับนะครับยอมรับ รอนะครับดูเข็มเมตรมิลลิกิครับ มันจะเห็นอยู่นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นครับใช่ไหมครับโอเคครับรอสักพักหนึ่งครับ ให้ส่ง YouTube มาเนี่ยเอาเรื่องนะ โอ้โห อ่ะ YouTube โอเคโอเค ฮะ เดี๋ยวขออนุญาตครับ โอเคครับเมื่อกี้เพิ่ง กดความแสงสว่างง่ายๆ ก็ได้แล้วครับก็ เดี๋ยวเรามาดู ต่อเลยเอ๊ะแบบนี้ปรับสว่างก่อน โอเคปึ๊บ นี่ครับเราจะเริ่มได้แล้วครับแล้วก็อันนี้เป็น off light ครับก็กดตรงปึ๊บ เดี๋ยวมาดูช่องของผมครับ หาก่อนครับ เดี๋ยวก่อนที่หาอยู่ แบบนี้ก็เช่านะ อันนี้เราหาช่องก่อน นี่ครับอันนี้เป็นช่องของพี่ครับแน่ นี่ครับ ซันเดอร์บี EP 6 วาร์ป EP 5กระโดดไกล EP 4รีวิวสลาม EP 3ลิฟซิง EP 2 กาโวครับมาดู
อันนี้กินยา วิตามิน
ทำไมอ่ะ
จะได้กินข้าวเยอะ
เนี่ยครับ แต่ของผมปิดเสียงครับเนื่องจากว่าไม่ไหว เดี๋ยวมาดูวิวของพี่ครับ
ไม่เหม็นอันนี้มันดมไม่ดมอย่าดมดมก็เหม็นลองกินดู ลองกินดูก่อน อร่อยไหม
143 วิวคู่ติดตาม3ครับแล้วมาดูของผมครับ
อร่อยไหม
เดี๋ยวไปดูกัน
จะได้กินข้าวเยอะๆ
เอ๊ะ what เริ่มเบลอๆหน่อยชัดแล้ว เดี๋ยวหาอยู่อ่ะหาไม่เจอ
ทำไมมีโฆษณาล่ะ
เวลาเป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับนี่ครับเจอนะครับ ช่องของผมครับ Whiting Black ครับ นี่ครับ นี่โอเคเอ๊ะอันนี้
แล้วพี่จะแกมาทำไมอ่ะ
กำลังหานี่ครับโอ้ยเฮ้ยไปได้ไง ซันดี้127 วิวแล้วว้าว ว้าวนี่เป็นครั้งแรกที่ได้127 วิวใช่ไหมซันดี้ โอ้จะแซงพี่แล้วเหรอใช่ไหม จริงจริงกดไม่ได้ซันดี้โอ้โหดีใจมาก
แต่ตอนนี้
อย่า ดีใจไหมซันดี้ เยอะแล้วอะเยอะกว่าพี่แทมอีกอะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันครับ
เอ๊ะแต่มันโดน
ของพี่ นี่ครับนี่เนี่ย ในขณะเนี้ย
ให้กับหนอน
143ของผม127จะผ่านแล้ว ก็ขอบคุณมากนะครับที่ ดูเราจนถึง127วิวนะครับ ก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับขอสวัสดีครับ